สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมค่ะ ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ลูกค้าโอนนะคะ มีส่วนลดให้ค่ะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอแค่แจ้งปิดเป็นหมายเลขให้ชัดเจนนะคะเดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ รอบๆเลยนะคะ ขอบ ด้านหลัง หมายเลขหนึ่งค่ะ ตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขที่สอง ฝากขอคอมเมนต์ของหัวใจคนละหนึ่งดวงก็ได้นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ ด้านหลัง หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองนะคะ หมายเลขสอง ห้าร้อยเก้าสิบจ้ะ ต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขที่สาม เล็กมากค่ะ จับยากมากเลย หมายเลขสามนะคะ พระปิตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ วันนี้ไม่มีข้อมูลให้เลยนะคะ ด้านหลังเลขจิ๋วมากเลยค่ะ หมายเลขสามค่ะ องค์เล็กมาก หมายเลขสาม ห้าร้อยเก้าสิบจ้า แต่ความเก่านี่คือเก่ามากเลยนะ ต่อเลยนะคะ หมายเลขที่สี่ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ต่อมานะ ขอบ ด้านหลัง หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้านะคะ หมายเลขห้า สามร้อยเก้าสิบค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลขหก ด้านหลัง หมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท ต่อเลย หมายเลขที่เจ็ดนะ เซฟนึงนะคะ ขออนุญาตเลื่อนแป๊บนึง หมายเลขที่ห้านะคะ ถึงหมายเลขยี่สิบสามนะ ราคาเดียวเลย สามร้อยเก้าสิบนะคะ ฝากดูคลิปให้จบให้ทีนะคะ อย่าลืมขอคอมเมนต์ของหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ด้านหลัง หมายเลขเจ็ดจ้ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ สามร้อยเก้าสิบนะ ด้านหลัง หมายเลขแปด หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปด ดูหมายเลขให้ชัดเจนนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะ ต่อมาหมายเลขเก้าค่ะ หลวงปู่หงนะคะ เสาห้ารุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะ เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่หง วัดเพชรบุรี เสาห้านะคะ จังหวัดสุรินทร์ หมายเลขเก้าจ้ะ ต่อเลยหมายเลขที่สิบ ด้านหลัง หลวงปู่ทิม หมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบ ต่อมานะคะสิบเอ็ด ทุกคลิปทุก อี พี แจ้งราคาชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆ เอฟ ซี ตัดสินใจดีก่อนปิดนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดจ้ะ ต่อต่อนะคะสิบสอง สิบสอง ต่อมานะคะสิบสาม สิบสาม ต่อเลยนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ สิบห้านะคะ ด้านหลังนะ สิบหกค่ะ ต่อเลย รุ่นหนึ่งนะคะ หลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่ง หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ต่อเลยนะคะ สิบแปดนะ สองห้าสองหนึ่งนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หมายเลขสิบแปดจ้ะ ต่อมานะคะ สิบเก้า เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะ สิบเก้านะ หมายเลขสิบเก้าจ้ะ รายการที่ห้านะคะถึงรายการที่ยี่สิบสามนะสามร้อยเก้าสิบนะคะ เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะหมายเลขยี่สิบนะคะเลี่ยมกันน้ำแล้ว แจ้งหมายเลขให้ชัดเจนนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบค่ะ ต่อมานะคะยี่สิบเอ็ดนะ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบเอ็ดจ้ะ หลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลง หมายเลขยี่สิบสอง ด้านหลัง ยี่สิบสาม ต่อมานะคะยี่สิบสี่นะ ด้านหลัง วัดโพไซทองนะคะหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะถึงรายการสุดท้ายนะคะ สองร้อยเก้าสิบค่ะ หลวงปู่ปานนะคะ วัดชมนิมิตร หมายเลขยี่สิบห้าจ้ะ ยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้า พระปิตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเนี่ยค่ะ เก่ามากเลยความเก่า ให้ดูรอบๆ ด้านหลังค่ะ สามสิบ หลวงพ่อเงิน หมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะ ต่อมาสามสอง มีน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนัก หมายเลขสามสิบสองนะ สามสาม สามสิบสี่ค่ะ ต่อมานะคะสามสิบห้า สามสิบห้านะคะเลี่ยมกันน้ำแล้วนะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ หมายเลขสามห้าจ้ะ ต่อมานะคะสามสิบหกนะสามสิบหกยังอยู่ในถุงซีลอยู่เลยนะคะ ค่ะ หมายเลขสามสิบหกนะคะ ทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ มั่นใจค่อยปิดนะ ชอบค่อยปิดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านก่อน แต่ว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ